ตัวเองสับสนหรือเปล่า
ก็เมื่อกี้เราขึ้นมาอยู่ทางนู้นค่ะ พระอาทิตย์อยู่ทางนี้เหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับสาวใหม่เชียงตุงอีกแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะซิ่งแล้วนะคะ เราจะซิ่งไปวัดอะไรนะวัดภูเขาทองวัดสะเกตอะไรนี่ใช่ไหม เรามาดูน้องหยกกันนะคะตอนนี้หลับปุ๋ยเลย
เวลานั่งรถชอบหลับ
ไม่งอแงนะคะ
จะเลี้ยวอีกแล้วจะเลี้ยวอีกแล้ว
โอ้
ใจหายใจ
ทำไมพี่ซิ่งขนาดนี้
ขนาดอยู่ข้างในใจหายใจ
มันเลี้ยวแบบนี้เลย เออสนุกมาก
เราเล่นจากที่เคยตอนที่มา
โอ้
สุดยอดเลยอ่ะ ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
ครั้งแรกเนี่ยอุ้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 ย
ที่เราทุกในกรุงเทพ
อ๋อ
ใช้สายก็นั่งอยู่
นั่งอยู่เนาะ
สิ่งแบบนี้ไง
ใช่
สามล้อ
นั่งสามล้อไปวัด อุ้ยพี่เขาซิ่งมากเลยอ่ะ โอ้นี่นะคะทางขึ้น คนเยอะมากเลยนะคะโอ้
นี่ยังกับขึ้นสวรรค์นั้นนะ
ใช่เหมือนป่าหิมพานต์เลยเนาะ
ใช่
นะคะ
ป่าที่เป็นภูเขาเนี่ยในกรุงเทพเนี่ย มีที่ที่เดียวนะ
อ๋อที่มีภูเขาใช่ไหม
แห่งเดียวใน ที่แห่งเดียวในกรุงเทพมหานครเลย
อ๋อ
เขาเรียกว่าวัดภูเขาทอง
วัดภูเขาทองเนาะ
เราสังเกตดูถ้า ในกรุงเทพเนี่ยหรือว่าในภาคกลางเนี่ยจะเป็นที่ราบหมดเลย
อ๋อ
เฉพาะตรงนี้
มันจะเป็นภูเขาเลยใช่ไหม
ภูเขาเนี่ยภูเขาแล้ว
อ๋ออุ้ยทำไมมีตรงนี้ตรงกลางเนาะ
อ๋อตอนนี้เหรอ
ค่ะ
เดี๋ยว
ตอนนี้นะคะก็มานั่งรอที่ร้านกาแฟนะคะนี่แล้วก็สั่งชา
เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวพี่โทรถามที่บ้านก่อนเดี๋ยวจะบอกน้องอีกทีนะ ว่าตอนนี้พี่มา อยู่กรุงเทพโอเคแป๊บนะ
มะนาวมาดื่ม แก้วละ100นะเนี่ย ชื่นใจ โอเคนะคะเดี๋ยว เราจะมาเล่าประวัตินะคะย่อๆภูเขาทองนะคะว่าเป็นมายังไงบ้างอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยว ก็จะให้พี่นนท์เป็นคนเล่านะคะตรงนี้ <laughs> นี่พอดีเอาน้องหยกอยู่ หยกหลับแล้วนะคะตอนนี้ ก็เดี๋ยวใหม่กับพี่นนท์นะคะจะพาทุกคนนะคะไปชมประวัติเกี่ยวกับวัดภูเขาทองนี้นะคะตรงนี้เขาจะเขียนประวัติหมดเลยเนาะตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่9ใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วก็ปรับปรุงมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ
ความ ปรับปรุงตั้งแต่รัชกาลที่1ครับจนมาถึงรัชกาลที่9นะ
ใช่
เดิมเรียกว่าวัดสะเกศนะครับผม พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ เสด็จเข้าโกรนทวารประทับ ทรงมุทาภิเษกก่อนขึ้นครองราชย์ครับในพระนามว่าวัดสะเกศนะครับผม ร.3ต่อมาเนี่ยทรงโปรดเกล้าให้บูรณปฏิสังขรณ์วัดครั้งใหญ่ และมีราชประสงค์ พระเจดีย์จำลองจากวัดภูเขาทองที่กรุงศรีอยุธยานะครับผม พอถึงสมัยร.3หรือรัชกาลที่3เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยครับพระเจดีย์ภูเขาทอง มีรูปแบบเป็นปรางองค์ใหญ่ฐานสี่เหลี่ยมแบบย่อมุมไม้12เป็นสถาปัตยกรรมที่นิยมสร้างในสมัยปลายอยุธยาและต้นรัตนโกสินทร์แต่องค์พระเจดีย์ทรุดโทรมจนสร้างไม่สำเร็จในรัชกาลนี้นะครับผมไปถึงในรัชกาลที่3นะครับผมต่อมาในรัชกาลที่4เนี่ย สั่งให้ซ่อมแซมพระปรางนะครับผมปรับเปลี่ยนให้มีลักษณะเป็นภูเขาทำบันไดเวียนสอง ข้างจนมีถึงส่วนยอดส่วนหนึ่งทำบันได ตรงลงมาและทำก่อเจดีย์ทรงระฆังไว้บนยอดเขานะครับผม สมัยรัชกาลที่4นะครับผมพอมาถึงรัชกาลที่5นะครับผมทรงสร้างเสร็จเมื่อวันที่5มกราคมพ.ศ. 2420 ในสมัยรัชกาลที่5ราชนามว่าสุวรรณ วันพจน์นะครับผมและทรงเสด็จพระราชดำเนินบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระเจดีย์ใหญ่บนพระธาตุนะครับผม พระบรมสารีริกธาตุหมายถึงว่า ผมนะครับผมของพระพุทธเจ้านะครับหรือว่าที่เขาได้อัญเชิญมาไปบรรจุไว้บนพระธาตุข้างบนนะครับผมต่อมาในปีพ.ศ. พุทธศักราช 2442 ได้ทรงอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากกรุงกบิลพัสดุ์ประเทศอินเดียมาบรรจุในพระเจดีย์ใหญ่บนบรรพตนะครับผมสมัยรัชกาลที่5นะครับผม พอถึงรัชกาลที่9หรือในหลวงของเราที่ ปัจจุบันที่องค์ก่อนนะครับผม ทรงเสด็จพระราชดำเนินทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระเจดีย์ยอดมณฑป เมื่อวันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2493 แต่เดิมนั้นภูเขาทองเป็นสีขาว จนกระทั่งปีพ.ศ. 2509 ได้มีการบูรณะพระเจดีย์โดย บุโมเสสีทองและต่อมาในปีพ.ศ. 2542 พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันทาสีองค์พระบรมบรรพตเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะครับผมเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ย พระ หรือว่าภูเขาทองเนี่ยครับจะเป็นสีขาวนะครับผมพอมาถึงรัชกาลที่ 9 เนี่ย ก็จะทำให้เป็นรัชกาล จะทำเป็นสีทองขึ้นมานี่คือประวัติต่างๆนะครับผมนี่คือ ภาพสมัยตอนที่เริ่มบูรณะหรือเริ่มสร้างใหม่นะครับผม
นี่นะคะ ก็ พาโยกมาเดินภูเขาทองนะคะ ไม่เดินขึ้นแล้วเนาะ เหนื่อย เราจะเดินลงแล้วนะคะ ว้าววิวสวยมาก อันไหนในปราสาททอง
วัดอรุณ ปราสาททองนี่เสาชิงช้าเห็นไหมเห็นยอดมันนะ
นี่เหรอ เสาชิงช้า ไม่เห็นแต่วิวสวยมาก <laughs> พระอาทิตย์กำลังตกเนาะไม่ได้ตกทางนี้เหรอ
ก็สมัยก่อน ตอนที่ไม่มีตึกเห็นเขาเล่าว่าถ้าอยากชมวิวเมืองในเมืองกรุงเทพมหานครต้องมาขึ้นภูเขาทองนะ
อ๋อต้องมาขึ้นภูเขาทองก็เลยเห็นวิวทั้งหมดเลย
เราจะ เห็นหมดเห็นไหมเพราะว่า
โอ
เห็น้จุดสำคัญสำคัญเราจะเห็นหมดเลยเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่ตรงนี้ก็พระราม8เห็นไหมซอยพระราม8จะสวยมาก
อ๋อเห็นสะพานพระราม8เลย ข้างหน้า นี่นะคะ ฮะ
ตัวเองสับสนหรือเปล่า
ก็เมื่อกี้เราขึ้นมาอยู่ทางนู้นค่ะ พระอาทิตย์ตรงนี้เหรอ <laughs> คิดว่าทำไมพระอาทิตย์มันเปลี่ยนทิศได้ <laughs> ก็เมื่อกี้เราเดินขึ้นตรงนั้นใช่ไหมบนใช่ไหม เออแล้วมันลงตรงนี้นะคะ งงใหญ่เลย ตอนนี้นะคะก็นั่งแท็กซี่กลับบ้านนะคะกลับบ้านไม่ใช่กลับโรงแรม
กลับโรงแรม
<laughs> ค่ะก็ไปเที่ยววัดภูเขาทองไปกราบไหว้วัดภูเขาทองมาเนาะ
ไปเข้าไปขอพรแล้วนะครับ
ค่ะแล้วก็ได้รู้ประวัติศาสตร์ด้วยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ภูเขาทองด้วยนะคะ
ใช่ บางสิ่งบางอย่างผมก็ไม่ได้ดูเท่าไหร่ก็พอไปศึกษาแล้วก็ไปอ่าน
ค่ะ
ก็ได้เรียนรู้เพิ่มมากขึ้นผมเพิ่งรู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นสีขาวเนาะ
ใช่ อืม
หลังๆพอเป็นรัชกาลที่9เนี่ยเพิ่งมาจะทำเป็นสีทองอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วก็พอตอนที่รัชกาลสมัยที่5เนี่ยเพิ่งจะทำ บันไดรอบๆภูเขาทองเนาะ
ค่ะ อืม
โอ้ พอไปดูแล้วก็อัศจรรย์ใจเพราะว่ามันเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะเป็นมีพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุไว้
ค่ะ ค่ะ
ข้างบนเพราะว่าที่อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียเนาะ
อ๋ออินเดียใช่ไหมโอ
เรืออัญเชิญมาจากกรุงสาวัตถี
้ อ๋อ
มาจากประเทศอินเดียเลยนะครับผมเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ เพิ่งรู้นะเนี่ย
สถานที่แห่งหนึ่งสถานศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับผม
ใช่ต้องมานะคะต้องมากราบไหว้สักครั้งหนึ่งนะ
สำหรับที่นี้เราก็เนาะ
ลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe ให้สาวใหม่เชียงตุงด้วยนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ